สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ วันที่ 10 มกราคมพ.ศ. 2566 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ แอดก็จะมาถามความฝันของป้าหยัดไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ก็หลังจากที่ว่าไม่ได้ทำคลิปของคุณป้านานนะคะ เพราะว่าคุณป้านะคะเพิ่งกลับมาจากที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งคุณป้าก็ไปอยู่กับลูกชายนะคะ ก็เลยไม่ได้ตามตัวเลขความฝันของคุณป้าไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะ คุณป้าก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แอดก็เลยมาตามความฝันของคุณป้ามาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะแอดก็มาอยู่ที่ บ้านของป้าหยัดนะคะ บริเวณบ้านของคุณป้านะคะนี่นะคะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณป้าพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะป้าหยัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างเนาะป้าหยัดสบายดีไหมคะ
สบายดีแล้ว
อ๋อคือคุณป้าเพิ่งกลับมาเนาะ
จ้ะ
อ๋อไปเที่ยวชลบุรีมาเนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
อ๋อ กับลูกชายใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อค่ะค่ะ ก็วันนี้ก็ได้กลับมาอยู่บ้านอีกแล้วเนาะ
จ้ะ
จะไปอีกไหมคะคุณป้า
ไม่ได้ไปแล้ว
อ๋อจะมาอยู่บ้านแล้วเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เพราะว่า เที่ยวแล้วเนาะเที่ยวเสร็จก็กลับมาอยู่บ้านคืนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ คือวันนี้เอสก็มาตามตัวเลขความฝันของป้าหยัดไปฝากกับ FC ทุกท่านค่ะ คุณป้า
จ้ะ
คืองวดนี้คุณป้าฝันดีไหมคะ
อันนี้กระโดดคณิตติด
คุณป้างวดนี้
ฟันดีแล้ว
อ๋อฝันว่ายังไงเนาะคุณป้า
ฟันเห็นว่าปลิงเกาะขาเตราหอยเนาะ
จ้ะ
เม็ดทองเสีย
อ๋อฝันว่าปลิงเกาะขา
จ้ะ
ตัวใหญ่ไหมคะคุณป้า
ตัวใหญ่3 ตัว
อ๋อในเกาะตรงไหนคะคุณป้า
นี่ตรงนี้นะแถวเป็นแถวเลยนะ
นี่นะคะ ขออนุญาตถ่ายให้ดูนะคะ
จ้ะเป็นแถวเลยนะ
อ๋อเป็นแถวเลยใช่ไหมคะ
จ้ะแถวดัดด้วยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ หรือว่าจะมาเลขเรียงเนาะ <laughs> โอ้
อันนี้กระโดดคลิกทางติดอย่างไร
ตากระตุกบอกคุณป้า
อ๋อนี่กระโดดคลิกนี่ฮะ
อ๋อคุณป้าบอกว่าตากระตุกนะคะ สงสัยงวดนี้ คงจะโชคดีเนาะคุณป้าเนาะ
อันนี้ก็ปลืดตาอันนี้กระโดดคลิกติด
อ๋อก็ถือว่าฝันดีเลยเนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
อ๋อค่ะ ฝันแค่นั้นใช่ไหมคะคุณป้า
จ้ะ
ค่ะค่ะ คุณป้าบอกว่า ฝันต่องวดเนาะ
จ้ะ
ว่ามีปลิงเกาะขาคุณป้า3 ตัวนะคะ
ค่ะ
ปลิงตัวใหญ่เนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะปลิงตัวใหญ่
อ๋อ3 ตัว
3 ตัว
ค่ะ ก็เลยตีความฝันเนาะคุณป้าเนาะฝันแบบสั้นๆเลยเนาะป้า
จ้าตีความ จ้า จ้า
ฝันว่าปลิงเกาะขา3ตัวนะคะ ก็ให้ FC ทางบ้านนะคะช่วยกันตีความฝันของคุณป้านะคะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะแล้วก็อย่าลืมเม้นบอกด้วยนะคะเนาะป้าเนาะ
จ้า
ค่ะก็เอฟคิดว่าน่าจะตีตัวเลขไม่ยากหรอกคุณป้าเนาะ คุณป้าจะตีได้ตัวไหนเนาะคุณป้า
ตีตัวไหนซื้อแล้ว8338ไอ้นกมือตัวเองแต่อนุหะมันจะรอเคยแต่ได้ติงตุก
อ๋อ อ๋อคือ2ตัวคุณป้าซื้อไว้แล้วเนาะ
จ้า
8338นะคะ
จ้า
เพราะว่าปลิงก็เป็นเลข8นะคะ3ตัวก็เป็นเลข3นะคะ
จ้า
แต่ถ้าจะเอา3ตัวนะคะก็ นิ้วขาเนาะนิ้วขาน่าจะเป็นเลข5นะคะ
จ้า จ้า
ถ้าจับ3ตัวก็853 358ประมาณนี้เนาะ
จ้า
ก็ให้ FC นะคะพิจารณาดูนะคะว่าจะจับตัวไหนอยู่หน้าอยู่หลังนะคะชอบ แบบไหนนะคะก็แล้วแต่ FC จะพิจารณานะคะและ ก็ตีความฝันของคุณป้าไปด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าฝันดีจริงๆเนาะคุณป้าเนาะ
จ้า
สงสัยงวดนี้คุณป้าจะมีโชคแน่ๆเลยค่ะคุณป้าเนาะ
จ้าเอามือจ้าลูกไอ้ในลึกไอ้ยาสา
โอ้คุณป้าบอกว่าภาวนาขอให้ตัวเลขความฝันของคุณป้าเข้าเนาะ
จ้า
จะได้โชคดีไปด้วยกันเนาะคุณป้าเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะค่ะความฝันก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าไม่มีใครรู้นะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะท่านผู้ชม
จ้าจ้า
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ขึ้นอยู่กับบุญแล้วก็วาสนานะคะเนาะ ขอให้เรามีบุญวาสนาต่อกันเนาะ
จ้า
ตัวเลขจะได้เข้าแล้วก็โชคดีไปด้วยกันเนาะคุณป้าเนาะ
จ้า
ค่ะค่ะ ค่ะก็ให้ FC นะคะทางบ้านช่วยกันตีความฝันของคุณป้านะคะว่าถ้าฝันแบบนี้นะคะจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะคุณป้าบอกว่าฝันเห็นปลิงเกาะขา3ตัวนะคะปลิงตัวใหญ่เนาะคุณป้าเนาะ
จ้า
อุ้ยถ้าแอดตีนะตีไม่ยากหรอกคุณป้า
จ้า
ปลิงก็เป็นเลข8เนาะ แล้วก็3ตัวก็เป็นเลข3แล้วก็ขาเนาะถ้านับเป็นนิ้ว ก็น่าจะเป็น5ไหมเนาะคุณป้าเนาะ
ห้าเอง
โดยส่วนตัวคุณป้าคุณป้าตีได้ตัวไหนคะบางยัดไว้ก็เลยเอ้ย
มันแจกไฟตรงให้ ก็เรียมจึงก็ปรำเฮ้ย
อ๋อจ้ะก็สได้เตียดค่ะ
ก็อาชลึงก็เตรียมกันใบเฮ้ย
จ้ะ
ก็ไม่ยังอัดอยู่ยังมา ลองคิดมือ
อ๋อคุณป้าบอกว่านิ้วขาก็เป็นเลข5นะคะแล้วก็ปลิง3ตัวก็เป็นเลข3นะคะ ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็ปลิงเป็นเลข8ค่ะคุณป้า
จ้ะ
ถ้าเอา3ตัวน่าจะเป็นปลิงก็8ขาก็5
538บ่
538 835ตัว3ตัวนี้แหละค่ะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
ก็แล้วแต่ FC นะคะ จะจับเรียงกันนะคะ
จ้ะ
ว่าจะเอาตัวไหนอยู่หน้าอยู่หลังนะคะ จะชอบแบบไหนนะคะ ก็จับคู่เอาได้เลยนะคะสำหรับความฝันของคุณป้านะคะ เพราะว่างวดแรกนะคะ ที่ได้มาทำคลิปของคุณป้าในรอบปีใหม่นี้เนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
เริ่มต้นกันใหม่เนาะคุณป้าเนาะ
<laughs> เริ่มต้นกันใหม่
ทีนี้อย่าหนีกันไปไหนนะคะ คุณป้า
มันตัวหน้าตี
อยู่กับ FC ไปนานๆ หาตัวเลขแบ่งปัน FC เนาะ จะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะคุณป้า
จ้ะ
เดี๋ยวปี667นี้เราจะเริ่มต้นกันใหม่เนาะ เดินสายหาตัวเลขเนาะคุณป้า <laughs> จะได้โชคดีไปด้วยกันเนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะจ้ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขความฝันของคุณป้าหยัดนะคะ ซึ่งคุณป้าก็ช่วยกันตีช่วยกันแปลนะคะได้835นะคะ ฝันว่าปลิงเกาะขา3ตัวนะคะ ตัวใหญ่นะคะ3ตัวจับคู่ได้นะคะ เม็ดเดียวนะคะ835นะคะ และก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ ตัดเล่นได้มีอะไรคะ ตัดเล่นได้มี3553 8338 และก็8558นะคะ ตัดเล่นได้3คู่นะคะ ก็ให้ FC ทางบ้านนะคะ พิจารณาดูนะคะสำหรับความฝันของคุณป้านะคะ เนี่ยนะคะ ชอบก็จัดนะคะ ขัดก็ผ่านนะคะ แอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตัวเลขจะใช่หรือไม่ใช่ ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะคะ แล้วแต่โชคชะตาเนาะ ถ้าเรามีบุญวาสนาต่อกันนะคะ ก็คงจะโชคดีไปกับความฝันของคุณป้านะคะ เนี่ยนะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ ค่ะก็ถือว่าความฝันของคุณป้าในงวดนี้ก็ฝันดีมากๆเลยค่ะ คุณป้าเนาะ
จ้ะ
ก็ส่วนมากนะคะ คนที่ว่าฝันเห็นปลิงเกาะขานะคะ ก็จะโชคดีค่ะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
สงสัยงวดนี้จะโชคดีแน่ๆเลยคุณป้าเนาะ <laughs> อะไรคะโอ้ยแมวเนาะ ค่ะแล้วคุณป้าโดยส่วนตัวคุณป้านะชอบตัวไหนคู่ไหนคะคุณป้า
8338
ไปอยู่กับคุณป้าเรียกร้องน้องเหมียวร้อง อ๋อ8338เนาะ
จ้ะ
อ๋อค่ะ แล้วคุณป้าซื้อหรือยังเนาะงวดนี้ตัวนี้คะคุณป้า
ซื้อเอาไว้แล้ว
8338ซื้อไว้แล้วเนาะ
ซื้อเอาไว้แล้ว
อุ้ยสาธุขอให้เข้าขอให้ปังเนาะ
จ้ะ
เพราะว่างวดนี้ก็เป็นงวดแรกเนาะที่แอดมาตามความฝันของคุณป้านะคะ
จ้ะ
ก็ขอให้ความฝันของคุณป้านะคะ เป็นตัวเลขที่ใช่นะคะ และก็โชคดีไปด้วยกันนะคะเนาะ
จ้ะ
FC จะได้โชคดีไปกับคุณป้านะ
จ้ะ
นะคะ
จ้ะ
แอดเชื่อว่า FC คงจะคิดถึงคุณป้า แล้วก็คุณลุงฝันแม่นเนาะ
จ้ะ
คิดถึงแกเนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
คุณลุงก็จากไปเป็นกี่ปีแล้วเนาะปีกว่าหรือ2 ปีนี่แหละเนาะคุณป้าเนาะคุณป้าก็ยังครองโสดอยู่เหมือนเดิมเนาะ <laughs> แม่ไม้ป้ายแดง คุณป้าอยากเป็นแม่ไม้ป้ายแดงนะคะ ครองโสดอยู่หลายปีแล้วนะคะ เนี่ยนะคะอ๋อค่ะ เดี๋ยวให้คุณป้าอวยพรให้ FC หน่อยค่ะ
จ้ะให้โชคดีทั้งหมดคน
ให้โชคดี
รวยๆจ้ะให้
อ๋องวดนี้เนาะ
FC รวยๆทั้งหมดคนเลย
จ้าก็ขอให้ตัวเลขความฝันเข้าด้วยเนาะ
จ้ะ
ค่ะค่ะค่ะคุณป้าก็อวยพรให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่ได้ติดตามตัวเลขความฝันของคุณป้านะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ ในงวดประจำวันที่ 17 มกราคมพศ 2567 นี้นะคะเนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
ค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณคุณป้ามากๆนะคะ ที่เล่าความฝันแบ่งปันแนวทางให้กับ FC ช่องละออง channel ได้รับชมนะคะ คุณป้า
จ้ะ
ขอบคุณป้ามากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ